มันถ้ามันร้อนมากเราปิดก็ได้หรือมันจะตัดเอง
อ่ะตัวนี้เหรอ
จ้ะถ้าอุณหภูมิเราตั้งไว้ร้อยหนึ่งเงี้ย ถ้ามันเกินร้อยปั๊บมันจะตัดแต่ไฟนี้จะดับพอเวลามันไม่ถึงร้อยมันก็จะมันก็จะแดงมันก็จะเริ่มอุณหภูมิมันก็จะเพิ่ม
อืม อ๋อนี่เนาะอย่างนี้เนาะ
เหมือนตั้งอัตโนมัติน่ะ
ดีจังเลย
พี่มุนมานถ่ายไหมนะ
แต่
นี่นี่ก็พี่มุนนาไหม
ไหน
เนี่ยไอชุดก่อน
เออชุดนี้ไม่ได้ถ่ายโอ้สวยงามมากเลย
ไหน
นี่ชุดนี้ครับลุงไม่ได้ถ่าย
เนี่ย
อ๋อ
ตอนที่อาจารย์เข้ามาตรงนี้นะ
เออผมไม่อยู่เนาะลุงไม่อยู่ไม่ใช่บอกลุงไม่อยู่เนาะ ตอนนั้น
เจออย่างนี้เลยโอ้
เขา
ว่าโอ้ได้เกินคาด
อืม
ของเขาเขาดีใจที่เขาแนะนำทำ
ไอ้รุ่นนี้แหละเขามามาดูตั้งแต่ไหมเล็กๆอ่ะ
อืม อืม
ตั้งแต่เอาไข่มาน่ะ แล้วเขาก็
อืม
โตมาตอนสบตาน่ะ
ครับ
เขาก็มาเยี่ยมเหมือนกันเขามาตรวจ
อ๋อ
ตรวจไอ้ตัวไหมที่ว่าเลี้ยง
อ๋อเขามาตรวจที่นี่เลยเหรอ
จ้ะตอนนั้นมันได้
โอ้ดี
มันได้ห้าสิบกว่ากระด้งแล้วมันกำลังโตพอดี
อืมอืม อ๋อ
แล้วมาตรวจสวนหม่อนตรวจอะไร
อืม อืม สวยมากเลย
มันจะเสร็จแล้วมัน ท้ายๆแล้ว
อืมเกิดไทยแท้เนาะ เนี่ยดูสีเดิมก็จะเป็นอะไรนั่นดู
จะสายตรงเนี้ย
เนาะเนี่ยวิธีมันจะสายแล้วก็ถัก
จ้ะ จ้ะ
ให้เลยอย่างมีระเบียบสวยงามทีเดียวเลยนะโหดู วิธีทำงานของเครื่องอ๋อที่ไอ้มีมันสามเหตุสามอันก็แบบนี้เลยเนาะมันจะสามารถ มันอ่ะ
อันนี้มันขึ้นมา
มัน อืม สวยมากเลย ดูสิสวย
มีแต่ของฟรีทั้งนั้น
ครับ
อันนี้อันนี้เขาเลิกบอกมา
อ้าวเหรอ
ตอนเนี้ยเขาจะบ้านชะนี
อืม <coughs> อืม
โอ้ เขามีหลายตัวน่ะขอเขามามา
อ๋อ
นี่ก็เลยไว้ได้หลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว
เนาะ เนี่ย
ใช้จนคุ้มอ่ะ
ใช่
ใช้กัน คนเนาะเขาเปลี่ยนกัน
อืม
อันนี้ปลาแกเลิกเลี้ยงก็เลยเอามาไว้นี่
ปรับอุณหภูมิได้สบายเลย อืมโอ้ดีจน นะเป็นอะไรเป็นเริ่มแล้วสวยแล้วล่ะ เริ่มสวยแล้ว
ไปแล้วก็เอาออก
สุดยอดเลยดูสิ
นี่ก็เป็นเส้นก็จะรวมตัว
อืม อ๋อ
อยากได้เยอะแล้วก็ใส่เยอะๆอยากได้เส้นใหญ่ๆแล้วก็ใส่เยอะใส่นั่น
บอก อืม อืม
ปักหนึ่งก็เส้นหนึ่ง
เติมเราเติมเองตามความชอบเนาะคนเนาะ
จ้ะ
อยากได้เส้นไหมใหญ่เราก็เติม
จ้ะตัว
อ๋อ
หนึ่งมันก็จะขึ้น
ครับ
ได้เส้นหนึ่งบางๆแล้วมันก็จะรวมกันพอดี
อืม เออใช่ วิธีทำงานของระบบดีจังเลยเนาะ
ตีเกลียวเหมือนกับว่ามันควบให้มัน
ครับ
ให้มันเข้ากันเป็นเส้นหนึ่ง
อืม อืมอืม อืมวิธีทำงานของเขาทีเดียว เนี่ยดูสิ
เดี๋ยวหล่อหล่อนะมีอันเจริญตะสวย
อืม อืมมันเริ่มจะหมดแล้วเนาะอยู่ปลายปลาย
ปลายก็ไม่
สวยงามทีเดียว อืม
สองพันสองนะ
สองพันสองอ่ะมันหาไม่ได้
อืม อืม แล้วสวยงามแล้ว
เดี๋ยว เราไม่มีอุปกรณ์เลี้ยงเยอะ
อืม
เนี่ยเอ้ยขาดใบนะ
ขาดใบหม่อนด้วยเนาะ
ใบเราก็ต้อง
อืมดูสิเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาเป็น เป็นนี่เลยเนาะ เนาะสวยงามทีเดียว
ไงหมุนแห้งแต่
ถ้ามันไม่เสียไม่ไม่มีพวกไอ้
อืม
หมุนอย่างเร็วเลย
อืม ไหสวยๆเนาะ อืม
นี่มันสุดท้ายนะเยอะ
มันเริ่มจะวายแล้วนี่ ดีจังเลยนี่วิธีทำไหม หม้อนี้ก็ดีดีคุมความความร้อนได้ดีมากทีเดียวนั่นน่ะ
แต่ก่อนเดือดแรงๆเนาะ
ครับ
ไหมมันจะเปื่อย
อืม
มันก็จะขึ้นแบบยืดขึ้นมาแบบ
นู่นด่านู่นให้
อืม
ลอง
อืมมันจะขึ้นมันจะ
เคยบีบ
เส้นมันไม่สวยมันจะแบบ
อืม
สวยว่ามันใหญ่มากไม่เปื่อยใช่ไหมแต่เนี่ยมันคุมได้
อ๋อ อืม
คุมให้เล็กก็ได้คุมให้ใหญ่มันก็ไม่เปื่อยแล้วก็ลดไฟรู้ว่าน้ำมันร้อนจัดแล้วก็
อ๋อ
เติมน้ำลดไฟเนี้ยมันจะ
อ๋อควบคุมเองเลยเนาะไอ้เขียวคือมันอุณหภูมิกำลัง
จะ
ดี
ให้ให้มัน เย็นๆหน่อยแล้วก็เปิด
เพิ่มปรับได้ลดได้เนาะ
เพิ่มค่ะ ค่ะ
โอ้
ถ้าน้ำไม่ถ้าน้ำไม่ร้อนเส้นมันไม่ค่อยออกนะเส้นเส้นมันไม่ใหญ่อ่ะ
อืม อ๋อต้องน้ำร้อนๆมันก็เส้นจะใยไหมก็จะออกมาดีเนาะ
อ่า มันจะละลายมันก็จะออกได้
อ๋อเข้าใจเคล็ดลับของการคุมไฟ
ทุกตัว มัน
ไม่ต้องมีควันเข้าตาด้วย <laughs> เนาะ ยุคใหม่ใหม่ไม่ต้องกลัวควันเข้าตา เพราะไม่ต้องใช้ฟืน
อันนี้ยังพอมีดักแด้
อืม
แด้นะ
บ่
มันเสีย
อ๋อมันเสีย
แต่ก่อนเลี้ยงเสีย
อืม
เหมือนว่า อากาศมันมันเป็นกับอากาศ
เป็นที่อากาศด้วยใช่ไหมเป็น
ถ้าร้อนจัดก็ไม่ได้นะ
อืม
แต่หน้าหนาวมันเลี้ยงได้นะ
ครับ
ชอบหนาว
ถ้าหน้ามันชอบอากาศหนาวสิเนาะ
ค่ะ
อากาศเย็นก็กำมันจะชอบ
เย็นเย็น แต่มันจะเปลืองใบหม่อน
อ๋อ
มันหลายวันมันมัน มันนานสุกอ่ะ
มันต้อง อ๋อ
นอนก็นานก็กินก็หลายวัน
จะเปลืองใบหม่อนหน่อยเนาะ
สุกช้า
อืม อืม ดีจังเลยเนาะมันขึ้นเส้นไหมมางาม
อืม
สุดยอดเลยก็ช้อนในนั่นออกเนาะพวกดักแด้ออก
แดง
มันได้ไปหมดเร็วมากเลย อื ดีจริง
เสร็จก่อนค่อยขาย
ๆเออ
ได้สามพัน
อ๋อเออเราได้สดปุ๊บมันมันมันเพิ่มเพิ่มราคาได้เนาะ
มันจะเพิ่มอีกพันหนึ่งค่าตีเกลียว
ค่าตี อยากดูวิธีตอนตีเกลียวตีอย่างไรเนาะ
ระเวยนะ
เดี๋ยวเว้ยเนาะ
เหมือนกับว่าเอาทำให้มันแบบเอาอย่างนี้นะให้มันเอาเวีย
เอาขมันนะ
อ๋อ
มันให้มันเป็นเหมือน มันจะเป็นคลื่นของมันอ่ะ
คือเคยระเวยนะ
มันจะสวยงามเลยเนาะ
อืมถ้าไม่ตีเกลียวมันก็ไม่สวยมันจะเป็นฟูฟู
อ๋อ อ๋อ โอ
เนื้อผ้ามันไม่สวยนะมันไม่ละเอียด
้ อ๋อ ครับครับ อันนี้คือไม้ไม้ไม้หัว
เวลาเรา
ไม่หัว
ไม้หัวอู้แต่ก็สวยงามทีเดียวแต่สีเหลืองละออเนาะ
สีมันจะขึ้น
สีทองขึ้นเงางามอะ อย่างมากเลย อืม
อันนั้นไหมหัดใหม่ของอีมนมันหัดทำปล่อยมันทำไปเลย
อื ม สวย
ลอกเองลอกอันนี้ไง
ถ้าไม่ปล่อยก็
ยายที่ดึง
อ๋อ อืมอืมอืม
แต่หนูลอกกับเตานี้เลย
ครับ อืม
มันจะได้
สีทองนี่เสร็จวันนี้เนาะเอาเสร็จวันนี้เนาะ
จะเสร็จ
ต้องเสร็จภายในวันนี้เลยแหละ
เราจะเป็นเส้นของเขา
อืม อ่าเป็นเส้นของเขาเลยเนาะ ธรรมชาติสร้างมาแท้
ธรรมชาติ
ๆอืม ไหลดีมากเลยนะ
ด้วยเนี่ยขึ้นเอง
อืม
ขัดนิดเดียว ข้างนอกมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่มันก็
อืมมัน
เนี่ย
อุ่นๆอยู่
ธรรมดา
ปกติธรรมดาของ
มันมันแค่ลวดตรงนี้เฉยๆทำความร้อน
อ๋อ ดีมากเลยดูสิ
เส้นลวดของมัน
หมด
แค่ครึ่งไอ้ อาครึ่งในเตียงนะ
อืม
ราคาตั้งห้าหมื่น้
โอ
ห้าหมื่น
บอก
ตัวสาวอะ
จ้ะ
ไปอบรมก็ให้
เครื่องสาวอะ
อ๋อ
อันที่ผอบอกว่า
สรูลจริงก็มันก็ไปเองเลยไปเองเลยอืมนี่ก็
ไปเองโดยโดยอัตโนมัติเลยเนาะดีจังเลย
ไปเลยแล้วก็มานั่งเย่ไปเลย
ยืนยืนก็ กุย ดูระดือไม่น้องปีเนี่ยแหละ
เออ
แต่ว่ามันควบคุมคุณภาพเส้นต้องดูให้มันนะนี่
ทำ
อืม
อันนี้เราเออมันไม่สวยเราก็หยุดได้ไง
อ๋อเราหยุดได้เนาะ
ใช่เราแกะเราเก็บแล้วไง
อ่ะตรงไหนมุมไหนไม่สวยเราก็แกะอันคัดออกได้เนาะ
เนี่ย
อืม
มันก็เลยสาวอันนี้หนูขี้เกียจไปเอาเครื่องใหญ่มาสาว
อืม
แล้วมันถนัดด้วยอย่างเงี้ยมันสบาย
ครับโอ้มันก็เร็วมากเลยดูสิ
สาวมันก็ไม่ได้เหนื่อยหรอก
โอ้ไงมุนมุตะเป็นเลิงอะจิงโกมมาดัลนี่
แม่ เหรอ
โอ้เป็นตา
อืม
โกม
อ๋อ สุดยอดเลยโหนี่แหละวิธีกรรมวิธีสมัยใหม่โหเส้นไหมก็เสมอด้วยนะ เส้นไหมเสมอมากเลย
ยายก็ได้ช่วยเลี้ยง
ยายก็แค่ช่วยเก็บใบหม่อน
เป็นผู้ช่วยไปในตัวเนาะ
ทางงาน
ทอดพวกแบบวิธีอย่างเงี้ยน่ะ
อืม จ้ะ
การเลี้ยงไหมเขาจะสนับสนุน
เขาคุยดีให้ข้อมูลดีเนาะก็สนับจะสนับสนุน
จ้ะ อืม ก็บอกว่าทำนาน่ะได้ปีละครั้งเอง
อืม
ให้เลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเป็นอาชีพเสริมต่อไปก็อาจจะเป็นอาชีพหลัก ถ้ามันเลี้ยงทุกเดือนมาได้ทุกเดือนน่ะเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็ใช่ของเขาเนาะ
ใช่ ครับ อืม อืม
เพราะว่าหนูเริ่มหัดหนูลองเลี้ยงมาสี่รุ่นติดกันอ่ะสี่เดือนแต่เดือนกันยานะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
อืม อืม
สี่เดือนติดกันหนูก็ว่ามันก็โอเคนะ
ครับ
ละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
ใช่
ถึงมันจะไม่ได้เป็นก้อนแต่มันก็ได้ใช้จ่ายแบบ
เอามาได้ใช้จ่ายเนาะเพราะคนนิยมซื้อไปผลิต
อ่า
ไปทอต่อเนาะ
จ้ะ
อืม
เราก็มีที่จะขายอยู่แล้ว
ใช
อื่มไม่ใช่ว่าเราทำแล้วไม่มีที่ขายโอ้ถ้าดักแด้ยิ่งไม่พอเลย
ครับ ยังไม่พอเนาะ
วันนี้สั่งห้ากิโล
โอ
บอกว่าพี่หมดแล้ว
้ <laughs> ไม่ทันอืม
ขนาด
อืมเขารู้กันนะเนาะ
อ่า
อืม
ครับ สองกิโล
อืม
ว้าน
ใช่ เดี๋ยว
นั้นวันนั้นเขาบอกเขาถามเหมือนกันว่าจะไปจะไปแข่งอีกไหมปีหน้านะ
อืม
จะเปิดเขาจะจัดงานอีกอะที่ของทาริน
อ๋อ
ไป
สองทองพันมาด้วยกัน
เหรอ ประกวดที่
แม่มามานั่งนี่มา มาถ่ายรูปด้วยกัน
อืม
ทำไมทำไมต้องปิด
อืม
มันซกมกอย่างนี้รวยนะ
อืม
ตัวเหมือนบ้านนอก
เขา
แต่ไม่ระดิ่งเงี้ยไปไม่เห็น
อ๋อ
เนี่ยบอกให้ส่งแบบ อยากได้อะไรเท่าไหรอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยใส่ไปกระจอสามร้อยอันและกระด้งอะไรเงี้ยอยากได้โรงเรือนโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย
อืม ครับ
จะยื่นให้
อืม
ก็เลยว่าเอามาแบบในนามกลุ่มใช่ไหม
อืม
ก็เลยว่าจะเอาตรงนี้เป็นต้นแบบก่อนแล้วก็ของที่ได้มาก็จะแบ่งให้สมาชิกที่เขาเลี้ยงอะ
อืม
ถ้าใครไม่พอไม่แล้วก็มายืมได้อะไรเงี้ยนะ
ใช่
เพราะว่าเราจะทำแบบโรงเรือน โรงเรือนเลี้ยงแบบว่ามาดูงานได้อะ
ครับ
ทำเลี้ยง
เนาะอื้อหือ เติมเติมถ้าน้ำมันแห้งเราเติมใส่ไปด้วยเนาะอืม
จะ
เนี่ยดูสิไหมโอ้ยสวยงามมากเลย สวยจริงๆเส้นไหมที่ผลิตมาจาก ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ไม่ทันติดต่อเรา
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูสิไหมของคุณชยานันท์น่ะ สวยมาก ละเอียดทีเดียวดูเส้นไหมสิ ดูใกล้ๆเลยโอ้ย
เนี่ยตอนเจมันเสีย แม่วิ่งมาทำงาน
เนี่ย
อืม
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ได้เด้อผิดพลาดประการใดสนใจข้อมูลก็ต้นแบบ มาเยี่ยมชมการผลิตเส้นไหมเลี้ยงไหมที่นี่ได้เลยนะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ต้นหม่อนใบหม่อนแท้ๆท่านผู้ชมดูสิ สวยงามมากเลยโอเคนี่คือสวนหม่อน เป็นไร่ของคุณชยานันท์ติดทุ่งนาสวยงามทีเดียว บรรยากาศดีครับ สวัสดีครับ